สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำหนักดวง Channel ดูดวงประจำสัปดาห์กับนานา The Magic Power ระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นานาจะเปิดไพ่ให้กับคนทั้ง สิบสอง ราศี ในภาพรวมสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่พันธุ ภาพรวมในช่วงนี้เนี่ยคุณจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณเองก็มักจะอยู่ทำกิจกรรมกับญาติพี่น้องในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิดกันในช่วง ในช่วงใกล้สงกรานต์นี้นะคะ การเดินทางก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านค่ะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระริยัง นะคะ ได้ไพ่พระอังคารเทวา แล้วก็ได้ไพ่ลาภะนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือว่ามีการร่วมลงทุน คุณเองเนี่ยทุ่มเทกับการทำงานแล้วก็เหนื่อยกับการทำงานอย่างมากๆในช่วงนี้ คุณเนี่ยยังมีโอกาสได้งานแบบฟุกๆ หากใครร่วมลงทุนในช่วงนี้ด้วยค่ะ ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดี นอกจากนี้เนี่ยคุณยังมีโชคในเรื่องของการงานด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่โภคสมบัติ ได้ไพ่ทาสี แล้วก็ได้ไพ่พระอังคารเทวานะคะ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เนี่ย คุณเป็นคนขยันหาเงินนะ มีเงินเข้ามาหลายทางเลยทีเดียวค่ะ คุณเนี่ยอาจจะเหนื่อยกับการหาเงิน แต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถหามาได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ ก็สู้ๆนะคะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ สำหรับความรักคนโสดคุณได้ไพ่พระอาทิตย์เทวา หากช่วงนี้เนี่ยคุณเผลอไปปิ๊งปังชอบพอใครเนี่ย คุณเนี่ยอยากจะได้เขามาเป็นแฟนคุณให้ได้นะคะ ในช่วงนี้คือแบบ เห็นปุ๊บอยากได้ปั๊บเลยอะไรเงี้ยค่ะ บางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนรักที่มียศมีตำแหน่งหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวศุกร์ สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ คุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ความรักครั้งนี้เนี่ยสั่นคลอนไม่มั่นคงนะคะ ก็ขอแนะนำให้คุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยหันหน้ามาคุยกัน เปิดใจคุยกันถึงเรื่องราวที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ อาจจะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ย ดีขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ มาดูเรื่องสุขภาพของชาวราศีพฤษภกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระเสาร์ฐานเกต สุขภาพของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ ไพ่พระเสาร์ขึ้นมาเนี่ยคือจะค่อนข้างเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ หลายๆอย่างบางทีเรื่องไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่าคิดเกินกว่าเหตุไปนะคะ ยังไงก็ให้เรามาระวังด้วยเพราะว่าคิดมากไปบางครั้งอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็ อ่าหมั่นออกไปข้างนอกนะคะ หาเวลาคลายเครียด หรือไปทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความเครียดกันบ้างนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภประจำสัปดาห์นี้ สำหรับชาวราศีสิงห์ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่ตนุนะคะ ภาพรวมในช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณมักจะคิดแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำในเรื่องต่างๆนะคะ ด้วยตัวเองเสมอๆ ก็คือมักไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการคิดการริเริ่มการทำงานหรือทำอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มมาจากตัวคุณเองเป็นหลักนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานจักรพรรดิเนี่ยค่ะ มันก็บอกเลยว่าคุณต้องทำด้วยตัวเองกรรมะขึ้นมาเลยนะคะ การงาน แล้วก็ได้ไพ่พระอาทิตย์เทวาค่ะ ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกเลยช่วงนี้เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้จับงานใหญ่นะ แต่ตัวคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ควบคุมงาน แล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองจึงจะประสบความสำเร็จ คุณเองเนี่ยกำลังมีเป้าหมายใหญ่ แล้วก็งานที่คุณทำเนี่ยก็เป็นงานที่มีคู่แข่งแต่ก็มีเรื่องของความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเข้ามาด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นงานที่ท้าทายเลยทีเดียว ถ้าคุณทำสำเร็จเนี่ย สิ่งที่คุณได้รับกลับมาเนี่ย อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเลยก็ว่าได้ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ การลงมือทำหรือการทำงานด้วยตัวเองก็ตามเนี่ย มันหมายถึงรวมถึงเรื่องของการลงทุนด้วย หากคุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง คุณก็ต้องคิดตัดสินใจแล้วก็ทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ในช่วงนี้ค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระพุทธเทวา คุณได้ไพ่พระอาทิตย์เทวา แล้วก็ได้ไพ่พระพฤหัสบดีเทวานะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของเอ่อการติดต่อพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง คุณอาจจะกำลังมองหาเงินก้อนใหญ่ๆอยู่ในช่วงนี้นะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รู้จักใช้เงิน แล้วก็มีการวางแผนเรื่องของการใช้เงิน เรื่องของการเก็บเงิน การใช้จ่ายเงินเป็นอย่างดีในช่วงนี้ถือว่าเป็นคนวางแผนทางการเงินที่ค่อนข้างดีพอสมควรค่ะ มาดูในเรื่องความรักกันบ้าง คุณได้ไพ่มหาอุปถัมภ์นะคะ สำหรับคนโสดในช่วงนี้เนี่ย คุณยังมี คุณยังมีเกณฑ์ที่จะ มีคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคุณ แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษาหารือกับเขาได้นะคะ เขาจะมีคำแนะนำที่ดีๆให้กับคุณในช่วงนี้ค่ะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระอังคารเทวา ช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะค่อนข้างบ้างานโหมงานหนักเป็นพิเศษ เขาอาจจะเหนื่อยเนี่ย แล้วก็ทำให้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมาโรแมนติก ขาดความเติมความหวาน ขาดความ อ่า เขาเรียกอะไร เอาใจใส่ดูแลในตัวคุณบ้างนะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ยไม่ต้องน้อยใจไป เพราะว่าสิ่งที่คู่ของคุณก็ทำอยู่ในตอนนี้เนี่ย คือเขาทำเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นคงในครอบครัว คือเขาเรียกว่าอะไร สร้าง สร้างหลักปักฐานให้กับครอบครัวของคุณนะคะ ก็อยากให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็ให้กำลังใจในตัวเขาด้วยนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพของชาวราศีสิงห์กันบ้าง คุณได้ไพ่ปิดตาค่ะ ช่วงนี้เนี่ยสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่เนี่ย อาการจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ให้ระวังอาการกำเริบหนักขึ้น ก็นานาขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้กันด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ประจำสัปดาห์นี้ สำหรับชาวราศีพิจิก ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของชาวราศีพิจิกในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่พันธุค่ะ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่คุณก็มักจะทำกิจกรรมอยู่กับญาติพี่น้องของคุณ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องกลับไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิดกันนะคะ ก็ขอให้เดินทางกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงนี้ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวพุธ ได้ไพ่พระอาทิตย์เทวา แล้วก็ได้ไพ่พระพฤหัสเทวานะคะ การงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย คุณกำลังมีเป้าหมายใหญ่นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะส่งผลถึงเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณนะคะ แล้วก็เรื่องอ่าหากมีการลงทุนนะคะ จะมีการพูดคุยกันเรื่องผลประโยชน์ แต่ว่าสามารถตกลงกันได้อย่างลงตัว คุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น หรือว่าช่วยวางแผน หรือว่าช่วยกันช่วยงานในเรื่องของการจัดวางแผนจัดวางระบบให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าให้กับแผนกอื่นๆด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ปิตา แล้วก็ได้ไพ่พระศุกร์เทวานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ฐานกำลัง ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์การเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงดีมีเงินเก็บ แต่คุณเองเนี่ยก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหมดเปลืองไปกับพวกการซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆ คุณมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณมีปัญหาเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณเสมอๆทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะคะ มาดูความรักของคนโสดกันบ้าง คุณได้ไพ่มาตา ช่วงนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะ เขาจะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เขาเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการชีวิตคุณให้ลงตัวมากขึ้น ในช่วงนี้ ถ้ามีคนเข้ามาก็ลองคบหาดูใจกันดูนะคะ สำหรับความรักคนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่พระจันทร์ฐานเกต ช่วงนี้คือความรักของคุณเนี่ยหวานชื่น คนรักเนี่ยเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษ เรียกว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะคะ อ่า ก็ขอให้คุณและคู่ของคุณเนี่ยก็มีความสุขมากๆนะคะ หมั่นเติมความหวานให้กันเยอะๆนะคะในช่วงนี้ มาดูในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพิจิกกันบ้าง คุณได้ไพ่พระพุธฐานเกต ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากทางเดินอาหาร หรือว่าเรื่องหลอดลมที่ยังหาสาเหตุของโรคที่แท้จริงไม่เจอนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะในช่วงนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีพิจิกประจำสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีธนูผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของชาวราศีธนูในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่ฐานราชาโชค ช่วงนี้เนี่ยคุณอยู่ในช่วงที่จะแบบสบายๆนะคะ งานที่คุณทำอยู่ก็ไม่หนักมาก แต่ว่าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะนิดนึงนะคะ หากคุณจะมีความเครียดวิตกกังวลเนี่ย อาจจะมาจากการที่คุณเนี่ยคิดไม่ออก ก็ขอให้หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะ สมองจะได้ปลอดโปร่ง สามารถที่จะคิดงานดีๆออกมาได้ในช่วงนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระฤหัสบดีเทวา ได้ไพ่พระพุทธเทวา แล้วก็ได้ไพ่ปุตตะนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย มีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะ อาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆ หรือว่ามีการลงทุนเล็กๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อหรือว่า ไปประสานงานหรือว่าเข้าไปไปเป็นที่ปรึกษา ไปช่วยวางแผนช่วยจัดระบบให้กับคนอื่นหรือว่าแผนกอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องที่เข้าไปสัมพันธ์กับบุคคลอื่นเยอะนิดนึงค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระอังคารเทวา ได้ไพ่พระพฤหัสบดีฐานเกตนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ฐานกำลังดาวอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ การลงทุนหรือว่าการตกลงกันเรื่องผลประโยชน์เนี่ยก็ได้ผลดี คุณเองในช่วงนี้เนี่ยอาจจะคาดหวังเงินก้อนใหญ่ นอกจากนี้เนี่ยในช่วงนี้คุณมักจะใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งของที่มีราคา เพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับตัวคุณเองนะคะ เช่นอาจจะอยากได้เรื่องของกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าเป็นต้นนะคะ ในช่วงนี้จะหมดเงินไปกับสิ่งของเหล่านี้ซะส่วนใหญ่ค่ะ มาดูความรักกันบ้างค่ะ สำหรับคนโสดคุณได้ไพ่มหาอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคุณด้วย แล้วก็คอยให้การช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ คุณก็สามารถที่จะขอคำปรึกษา ขอคำแนะนำจากเขาได้เสมอๆ เขาก็สามารถที่จะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้เช่นกันในช่วงนี้นะคะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานพระโสรสมงคล ช่วงนี้เนี่ยหากคุณและคู่ของคุณเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันเรื่องของการแต่งงาน คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงใจรักจริง หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้คู่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ตกลงปรงใจแต่งงานกัน ก็ยินดีกับคุณทั้งคู่ด้วยค่ะ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเนี่ยท่านจะได้คนรักที่ดีมากๆ เป็นคนที่รักจริงแล้วก็จริงใจกับคุณ ก็ขอให้คุณทั้งคู่มีความสุขมากๆด้วยเช่นกันนะคะ มาดูในเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระเสาร์ฐานเกต ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด วิตกกังวลนะคะ การคิดมาก คิดเยอะ คิดเกินไป คิดเกินกว่าเหตุนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ย เครียดมากๆจนอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังสุขภาพอย่าเครียดมากเกินไปค่ะหาเวลาไปพักผ่อนบ้างหาเวลาไปออยู่ในที่ ที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ หยุดคิดเรื่องงานนะคะหยุดคิดวิตกกังวลเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆลงไปบ้างนะคะก็จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีธนูประจำสัปดาห์นี้ สำหรับชาวราศีมังกรผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอเป็นตัวแทนทุกท่านในการจับไพ่เพื่อใช้ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยของชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะมาดูภาพรวมกันก่อนนะคะใบแรกค่ะคุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวศุกร์นะคะช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความรักการใช้จินตนาการสร้างสรรค์นะคะสิ่งต่างๆขึ้นมานะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะชอบของสวยงามชอบงานศิลปะหรือว่ามีเรื่องของอารมณ์ศิลปินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในช่วงนี้ ค่ะมาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่พระพุทธเทวาได้ไพ่มหาสิทธิโชค แล้วก็ได้ไพ่พระพุทธฐานเกตนะคะสำหรับเรื่องการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อประสานงานนะคะหรือว่ามีการปรับตัวในเรื่องของการทำงานในสถานที่ทำงานนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาก่อนจะทำสัญญาอะไรนะคะก็ขอให้อ่านให้ละเอียดรอบคอบนะคะแล้วก็ดูเนื้อความดูเนื้อหาให้ชัดเจนก่อนนะคะ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะคุณได้ไพ่มรณะได้ไพ่พระอาทิตย์เทวา แล้วก็ได้ไพ่ฐานพระราหูนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะกำลังมองหาเงินก้อนใหญ่คุณอาจจะมีเทคนิคในการหาเงินนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของโชคลาภนะคะให้ระวังเรื่องของการถูกหยิบยืมเงินในช่วงนี้ด้วยนะคะไม่ควรให้ใครยืมเงินนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะได้คืนก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะในช่วงนี้ มาดูความรักกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดนะคะคุณได้ไพ่อลิเข้ามาค่ะช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะแต่คุณต้องระวังระวังเป็นพิเศษก็คือคนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะดูดูกันไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะในช่วงนี้ สำหรับความรักคนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่มัชฌิมา คนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะได้คู่ที่อายุมากกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ ความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยหวือหวามากนักนะคะ ก็หมั่นเติมความหวานให้กันและกันบ้างนะคะ หาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ หาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อมีช่วงโมเมนต์ของความโรแมนติกร่วมกันบ้างนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตรักของคุณหวานชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูในเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่ฐานกำลังดาวพุธ ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของหลอดลมแล้วก็ทางเดินอาหารนะคะ อาจจะมีอาการหนักมากขึ้นนะคะ เป็นบางช่วงก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีมังกรประจำสัปดาห์นี้ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับนานา The Magic Power ด้วย ทุกท่านสามารถกดติดตามคลิปดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่องตำหนักดวง Channel และอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามกันได้อีกช่องทางหนึ่งที่เพจนานา The Magic Power แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ